สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับป้อมประนอมครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา นะครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ จุดตรวจกวดขันวินัยจราจรสน.บางนาครับ เต็มระบบเต็มระบบ โอ้โหนะครับท่านผู้ชม ยืนกันเกลื่อนเลยนะ นี่คือเป็นถนนสุขุมวิทนะครับ ด้านขาออก ตรงป้อมตรงนี้นะครับ อยู่เป็นประจำครับท่านผู้ชม นี่ครับ ในมือก็มี อ่า ใบสั่งรูปแบบใหม่นะครับ ที่เป็นดิจิตอลเนาะอืมก็คงจะเป็นรูปแบบใหม่ เพราะว่าวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย ก็เริ่มใช้แล้วนะครับ อืมเริ่มใช้แล้วเห็นไหม เดินนะครับ กวาดสายตาเลยนะครับท่านผู้ชม ดูสิครับ ความขยันของเขาโอ้โหนะครับ ไม่น่าเชื่อครับ มันจะเกิดขึ้น บนผืนแผ่นดินไทยเลย ตำรวจอะไรจะขยันกันขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม อืมดูสิครับ โอ้โห <laughs> สแกนแต่ละคันแต่ละคันเลยนะครับ รถมอไซค์ก็ไม่รอดนะครับ ใครที่ผ่านมาในย่านนี้นะครับ โอ้โห อุดมสมบูรณ์มากเลยครับ ตำรวจสนนี้ดูสิครับท่านผู้ชม อือหือนะครับ อ่ะ เดินเดินเดินนะครับ มันจะได้แบบหุ่นเพรียวบางเนาะ ร่างเล็ก อืม ดูสิครับ มันสุดยอดจริงๆนะครับ เกินคำบรรยายบอกเลยนะครับท่านผู้ชม เกินคำบรรยายจริง ใครที่ผ่านมาก็ทำให้มันถูกต้องนะครับ สวมหมวกกันน็อกค่าปรับมันแพงตอนนี้ คนขับไม่สวมใส่นี่ก็ สองพัน บาท คนซ้อนไม่สวมใส่ก็ บวกกันก็ สี่พัน บาทนะครับ อืม ไม่ใช่ถูกๆนะครับ ดูสิครับ อืม เดินกวาดสายตาเลยนะครับ สแกนเลย อะไรจะขนาดนี้นะครับ อืม ฝากไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับนะ น่าชื่นชมมากครับ ตำรวจสนนี้ อยากให้ไปอยู่ชายแดนจังนะครับ ขยันกันขนาดนี้ <laughs> เออ ถ้าขยันกันขนาดนี้นะครับ ไปตรวจนะครับนะ แต่เอาสามชายแดนก็ได้ ผมว่าเป็นการดีนะ อืม นะครับ อ่ะ ดูไปนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ยืน โอ้โห <laughs> อ่ามาดู มาดู มาดูตรงนี้ เออ นะครับ ระวังนะครับ จะชนเจ้าที่ตำรวจ เอาได้นะ ดูดีๆครับ ไม่ใช่ว่า เออ แบบมีอุปกรณ์ นี่ ครบ อืม เห็นไหม พอติดไฟแดงก็ รอรถคันใหม่ครับ รอรถคันใหม่ที่จะมา อ่า เติมกัน อ่ะ ดูความสุภาพครับ อย่าด่าพี่ๆตำรวจนะ ใครที่ไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับ ไม่สวมนะครับ มาตรงนี้ ป้อมประนอมขอบอกนะครับ ทุกคน อืม เห็นไหม โอ้โห สุดยอดจริงๆเลย <laughs> อะไรจะขนาดนี้ครับ อืม นี่แหละครับ ตำรวจไทย ดังไกลไปทั่วโลกนะครับ กับในรัฐบาลชุดนี้ครับ นะ รัฐบาลคนดี เราไม่อยากจะแซะนะครับ แค่นี้